สาเหตุหนึ่งของคน toxic นะคือมีความรู้สึกผิดในใจ คล้ายๆกับว่ารู้สึกผิดที่ดูแลภรรยาได้ไม่ดี เพราะว่าภรรยาแสดงอาการไม่พอใจในการกระทำของสามี ก็จะออกอาการเป็นดราม่าเพราะฉะนั้นเวลาคนคนหนึ่งที่มีปมแบบดราม่าง่ายเจ้าน้ำตาแตกอะไรแบบนี้ก็จะไปกระตุ้นทำให้อีกฝ่ายเนี่ยจะไปรู้สึกผิด เพราะว่ารู้สึกว่าเขาไม่สามารถทำให้คนรักเขามีความสุขเกิดอะไรขึ้น ก็จะเริ่มหงุดหงิดตัวเอง แล้วคล้ายๆกับว่าทำขนาดนี้แล้วทำไมคุณยังร้องไห้เสียใจไม่พอใจ ทั้งๆไอ้ฝ่ายผู้หญิงที่ร้องไห้เสียใจไม่พอใจน่ะก็อาจจะเป็นปมของเขาหรืออะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตดีๆคน toxic อ่ะมันจะไป match กับคนดราม่าเสมอ ทุกที่เลยนะลองไปสังเกตดีๆ toxic จะไป match กับพวกดราม่าเจ้าน้ำตา หรือพวก loser หรืออะไรมันจะคู่กันนะหัวหน้า toxic ก็จะพยายามไป toxic ใส่ loser เพราะว่าเขาพยายามอยากจะไปแก้ไอ้คนเนี้ยให้ปฏิบัติตามให้มากกว่าเดิม ให้ทำตามนโยบายให้ทำตามสิ่งที่เขาต้องการให้มากกว่าเดิม แต่ปัญหาคือไอ้คนที่มีต่อมน้ำตาแตกอะต่อมดราม่าหรือมีปมน่าน้อยใจปมเศร้าปมอะไร มันเหมือนเป็นวิธีการเอาตัวรอดชนิดหนึ่งที่ทำให้ลดการถูกตำหนิหรือการด่าการว่า ซึ่งพวกดราม่าพวกนี้ก็มักจะไปอยู่กับคนที่ดุดุแล้วปรับตัวโดยการร้องไห้ แต่มันจะใช้ไม่ได้กับคน toxic เพราะว่าคน toxic จะยิ่งโกรธเพราะว่าไปกระตุ้นความรู้สึกผิดในใจของคนที่เป็น toxic เพราะฉะนั้นเวลาเขาถูกกระตุ้นความรู้สึกผิดเขาจะยิ่งเพิ่มความ toxic เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผิดลงไป และเขากำลังกล่าวโทษอีกฝ่ายว่าฉันทำขนาดนี้ทำไมคุณไม่พอใจ สื่อสารมาหน่อยฉันจะทำให้ดีกว่านี้ แต่ไอคนที่ร้องไห้ก็ไม่สื่อสารอะไรเงียบเอาแต่เงียบเอาแต่ไม่พูดอะไร ก็จะไปเร่งความ toxic เพราะว่าคนพวกนี้ต้องการให้ทุกคนตามเขา โดยที่บางทีก็ทุกคนก็ไม่สามารถตามเขาได้ คนพวกนี้ต้องการให้ทุกคนพอใจในตัวเขาต้องการให้คนเห็นว่าเขาทำถูกต้องเห็นว่าเขาทำดี แล้วเนี่ยก็จะทำให้ toxic กับดราม่าเวลาอยู่บ้านด้วยกันพัง เราก็จะเห็นที่แบบภรรยาน้ำตาแตกสามีก็บ้าอำนาจอะไรแบบนี้ก็จะคู่กันนะครับ